คนโหกูว่า แซงทำเป็นดีแซงทำเป็นดีบอกไม่มีใครใหม่ อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพักมาพันพัวพัน โอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเดือดไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสืออย่างเธอ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม ถึงแม้นว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ดูโอ้ยไม่ได้อะ ไม่ฮะ ไม่ทะเลาะ เซอร์ไพรส์เอา small talk มาให้ยายฟังอันนี้หน่อยเนี่ยยายจะฟัง
โอ้
ยายจะร้องเพลงนี้เร็วๆ
เซอร์ไพรส์ฟังเพลงอยู่อ่ะ
แย่ง small talk กันเหรอ มัน small talk ยายนะ
แล้วก็ไพกำลังใช้อยู่
ไม่ก็ยายอยากจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังเนี่ยยายจะได้ ลงไลฟ์เร็วๆจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังเร็วๆเอาเชื่อมมานี่หน่อย
เชื่อมาเอง
เชื่อมให้หน่อยเร็วๆแป๊บเดียว
เชื่อไม่ได้อ่ะ
เชื่อม อย่างนั้นก็ร้องในนั้น มาร้องในนั้นเพลงอมพระให้ยายร้องเร็วๆเลยจะอมพระอมเดียวอมอุ๊ย
องค์พระองค์เดียว
เฮ้ย <laughs> นั่งโอโบะอะบะโอโบะเบะ เดี๋ยวยายจะร้องเพลงให้ฟังอ้าว
อมพระมาพูด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะร้องก่อนจะปิดไลฟ์แล้ว
ชื่อว่าอะไรอมพระมาพูด
อมพระมาพูด
ใส่
เดี๋ยว จะร้องเพลงให้ฟังเร็วๆนะๆเร็วๆทุกคน ก่อนจะปิดไลฟ์ เดี๋ยวใส่ยังไงวะ เดี๋ยว
โฆษณาโฆษณา
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงโฆษณาอยู่
นั่งไม่สุภาพไม่เป็นไรยายขอโทษ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่ดัง ไม่ได้ยินวะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง เปิดดังๆ
ดังสุดแล้วอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ยิน
เป็นไรย่ะ นี่ โอ้ยจ๋า เนี่ยยายจ๋าชอบ
เออเอามา
ทะ ลึ่ง ได้ยินหรือเปล่า
ฟัง ฟังเด้อ เธอเดินมาหาทำนาเศร้าเธอบอกว่าไปกันไม่ได้บอกว่าพูดไปสำหรับเธอ คำที่อย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตายทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คน แจ้งทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม แม้นว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไม่ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจดำจะไม่เชื่อคนที่ทำคำ จะใส่ใจ ทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสื่อมไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคย